Ah, che bella, come stanno bene.
เฟียวเลยอ่ะ บ่มีหยังลงอะ กะถ่ายดอกไม้เนี่ยแหละค่ะลง <laughs> มาเดี๋ยวจะพาเบิ่งดอกไม้ สวย กำลังบาน กำลังแตก
Poi quanto devo darti di quelle due scatolette là?
Mamma mia, che bella!
Due scatolette. 4 euro. Riso, riso.
งามนะจ๊ะเนาะ สวย เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ซุ่มๆ ซิมๆ นะคะ เดี๋ยวให้ดู แต่ก็บ่ชัดเนาะ อย่างกล้องกะ
Cotti, cotti.
โอเค สวยมากเลย โอ้ย อยู่เทิงฟ้าพุ้นเนาะค่ะเนาะ มาบ้านหมู่
Non ha giocato? Non vuole giocare.
เอิ้งเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกดอกอันหนึ่ง
Vai giù da zio Sergio, vai. Che ti aspetta zio Sergio.
เอาจัก 2 นาทีกัน
Sì, dai, giochiamo. A che cosa? Quante ore sono adesso?
Adesso prendere cane. มันคือบ่อ้วนวะ หมูอ้อยจ้อยจ้อย
เขาบ่ได้กินหยังเนาะ บ่กิน เอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง สิพากันไป
เสียงเขาเบิดเลย
เขากับเขารถพุ่นนะ จักรยานนางงามโลก อยู่ต่างประเทศเนี่ย <laughs> รถเบนซ์เตรียมตัวแล้วผู้หนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูต้นซาเวีย ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่นี่ เนี่ยนะคะ นี่คือใบไม้เครื่องปรุงเนาะ <laughs> ใบไม้เครื่องปรุงต่างๆ นี่ก็คือโรสแมรี่เนาะ โอเค ไปแล้วค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ไป ไปค่ะ ไป
Ah, che bella, come stanno bene.
เฟียวเลยอ่ะ บ่มีหยังลงอะ กะถ่ายดอกไม้เนี่ยแหละค่ะลง <laughs> มาเดี๋ยวจะพาเบิ่งดอกไม้ สวย กำลังบาน กำลังแตก
Poi quanto devo darti di quelle due scatolette là?
Mamma mia, che bella!
Due scatolette. 4 euro. Riso, riso.
งามนะจ๊ะเนาะ สวย เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ซุ่มๆ ซิมๆ นะคะ เดี๋ยวให้ดู แต่ก็บ่ชัดเนาะ อย่างกล้องกะ โอเค สวยมากเลย โอ้ย อยู่เทิงฟ้าพุ่นเนาะค่ะเนาะ มาบ้านหมู่
Non ha giocato, non vuole giocare.
เอิ้งเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกดอกอันหนึ่ง
Vai giù da zio Sergio, vai. Che ti aspetta zio Sergio.
เอาจัก 2 นาทีกัน
Sì, dai, giochiamo. A che cosa? Quante ore sono adesso?
Adesso prendere. Cane. มันคือบ่อ้วนบ่ หมูอ้อยจ้อยจ้อย
เขาบ่ได้กินหยังเนาะ บ่กิน เอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง สิพากันไป
เสียงเขาเบิดเลย
เขากับเขารถพุ่นนะ จักรยานนางงามโลก อยู่ต่างประเทศเนี่ย <laughs> รถเบนซ์เตรียมตัวแล้วผู้หนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูต้นซาเวียก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่นี่ เนี่ยนะคะ นี่คือใบไม้เครื่องปรุงเนาะ <laughs> ใบไม้เครื่องปรุงต่างๆ นี่ก็ขี้โรสมารีเนาะ โอเค ไปแล้วค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ไป ไปค่ะ ไป